คุณครับ คุณชอบ Khome SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด
รายการ Money Shot สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ รายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสง ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพ วันจันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นที่นี่นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ การรับฟังรายการวิทยุ Money Shot รายการวิทยุ Money Plus และก็ชมรายการทีวี เป็นเงินเป็นทองย้อนหลัง สามารถทำได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทแคร์ยู ดอท คอม นะครับ ส่วนฮอตไลน์สายด่วนติดต่อโดยตรงกับทางรายการทำได้ไหม เชิญเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า นะครับ ท่านที่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ จะติดต่อสื่อสารกับทางรายการ แนะนำติติงต่อว่าเสนอแนะเชิญเลยครับนะครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แอดเพิ่มคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อสื่อสารกับทางรายการของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นครับคุณฟังครับวันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ เวลามันผ่านไปเร็วมันไวเหมือนโกหกเลย แต่เป็นเรื่องจริงนะครับสำหรับปีนี้ที่กำลังจะผ่านพ้นไป แต่ว่าวันนี้วันดีครับ ไม่ดีได้ยังไง เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านสมาชิกแฟนคลับรายการของเราขอให้มีความสุขมากๆนะครับแหมเกิดปลายปีพอดีเลยคุณอนันตสินเตชะกัมพุทธคุณอนันตสินเตชะกัมพุทธสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขเยอะๆมีความสุขมากๆช่วงนี้อยู่ในช่วงของหยุดพักผ่อนยาวๆในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพรุ่งนี้ปีใหม่ก็ขอให้พร้อมในการรับสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ทำให้เรามีความหวังมีกำลังใจที่จะเดินหน้าก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับทั้งคุณอนันตสินแล้วก็คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับในวันพรุ่งนี้ครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดรายการ Money Shot ของเรายังไม่ไปไหนล่ะครับยังคงปักหลักอยู่ที่นี่ถ้าเป็นบ้านบอกแล้วว่าที่นี่คือบ้านที่เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับอยู่แล้วสบายใจเป็นอย่างยิ่งเลย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด Quality News Station สถานีข่าวคุณภาพแห่งนี้และปีหน้าก็ยังคงเป็นวันและเวลาเดิมนะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นที่นี่ Money Shot ยังอยู่ที่เดิมนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับถ้าจะพูดถึงเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคดิจิตอลเนี่ยชีวิตมันเร็วมันเปลี่ยนแปลงเร็วและเราควรต้องตามให้ทันด้วยถ้าไปดูเรื่องของการสำรวจนะครับการสำรวจเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคที่คาดว่าจะโดดเด่นมากๆในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับถ้าไปดูเรื่องของแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนว่ากันว่านี่จะเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการใช้ชีวิตของคนเรานะครับแล้วก็รหัสผ่านจากเดิมเนี่ยจะเป็นรหัสหลายตัวยาวๆต่อไปเนี่ยก็จะใช้ร่างกายของมนุษย์นะครับอย่างเช่นลายนิ้วมือหรือการสแกนดวงตาเพื่อเป็นรหัสผ่านในการเข้าใช้เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเทรนด์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้าและอนาคตเนี่ยอย่างแอปพลิเคชันต่างๆกำลังจะเปลี่ยนสังคมนั่นเพราะว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของสมาร์ทโฟนทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีการสื่อสารและการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสิ้นเชิงปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่ใช้สมาร์ทโฟนเพื่อประโยชน์ที่หลากหลายมากขึ้นและก็มีคนจำนวนมากที่กำลังแสวงหาแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในรูปแบบต่างๆในการใช้ชีวิตในสังคมตั้งแต่การจับจ่ายซื้อของสถานรับเลี้ยงเด็กไปจนถึงเรื่องการสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆและการคมนาคมนะครับฉะนั้นแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าชนิดของมือถือที่เราเลือกใช้ซะอีกนะครับจากเดิมที่จะมีการใช้รหัสเป็นตัวเลขตัวอักษรสัญลักษณ์อื่นๆนะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยนะครับจากการสำรวจพบว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สมาร์ทโฟนต้องการใช้ลายนิ้วมือของตัวเองเนี่ยมากกว่ารหัสผ่านซะอีกในขณะที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สนใจ ในการใช้สแกนดวงตาเพื่อปลดล็อกหน้าจอโดยรวมแล้วเนี่ยกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าสมาร์ทโฟนที่มีเทคโนโลยีด้านชีวภาพจะกลายเป็นกระแสหลักในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็ในอนาคตด้วยนะครับโดยการวัดค่าต่างๆของร่างกายความดันโลหิตอัตราการเต้นของหัวใจจำนวนก้าวในการเดินอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างของการเริ่มต้นของสิ่งที่เราต้องการวัดค่าจากตัวเราเองโดยใช้เจ้าโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือเพียงแต่แค่เริ่มใช้แอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเพื่อบันทึกกิจกรรมที่ทำก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับนี่คือเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวเรื่องเทรนด์ดีๆเดี๋ยวจะกลับมาคุยให้ฟังกันต่อแต่ว่าช่วงนี้ครับขอกลับมาถึงเรื่องของความคืบหน้าต่างๆในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเรื่องของศูนย์คมนาคมบริเวณใจกลางกรุงเทพมหานครย่านไหนบ้างนะครับจะเป็นย่านที่น่าสนใจย่านการคมนาคมแถวแถวบางซื่อเนี่ยว่ากันว่าเป็นย่านที่ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษย่านบริเวณโดยรอบของถนนเส้นพหลโยธินต่างๆเอ๊ะแนวโน้มข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับช่วงนี้ครับพี่ต๋องของเราคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับจะมาอัปเดตให้ฟังว่าจุดที่จะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจศูนย์การคมนาคมแห่งใหม่ในกรุงเทพมหานครอยู่ย่านไหนกันแน่และพี่ต๋องก็พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ต๋องครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีปีใหม่ไปล่วงหน้าเลยนะครับพี่ต๋องครับ
ครับ
นะวันนี้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวเนี่ยวันนี้อาหารมื้อพิเศษเนี่ยเตรียมอะไรไว้ทานกันบ้างครับพี่ต๋อง
ส่วนใหญ่ที่บ้านจะชอบทานอาหารทะเลกันนะครับปกติเราก็จะมีเจ้าประจำนะฮะวันนี้เนี่ยผมว่าชีวิตคนเราเปลี่ยนไปมากนะครับวันนี้อยากจะทานอาหารทะเลไม่จำเป็นต้องไปร้านนะครับโทรไปสั่งเขาเขาทำให้เราเสร็จส่งถึงบ้าน
ครับ <laughs> อ๋อ แล้วก็ delivery มาที่บ้านเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับนะครับ
วันนี้รวมตัวกันได้สักกี่คนครับในครอบครัวครับพี่ต๋อง
ก็เกือบยี่สิบอะครับเพราะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีโอกาสกลับมาไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยควรจะให้ความเคารพในเรื่องของบุพการีของเรานะครับ
โอ้โห แอบ ครับ ครับก็วันนี้สมาชิกในครอบครัวอุ่นหนาฝาคั่งนะครับมีความสุขมีความอบอุ่นแล้วก็อร่อยอร่อยกับอาหารซีฟู้ดเข้าใจว่าจะเป็นมื้อโตด้วยใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับครับ
แหมนะพี่ต๋องครับสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดวันนี้นะครับขออนุญาตรบกวนก่อนพี่ต๋องจะไปอร่อยอร่อยกับซีฟู้ดนะฮะ
ครับ
เรื่องของแถวแถวพหลโยธินผมแอบได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าต่อไปเนี่ยนะครับมีโอกาสสูงที่โซนแถวแถวถนนพหลโยธินเนี่ยอาจจะถูกยกระดับกลายเป็นใจกลางกรุงเทพมหานครหรือว่า ถนนสายเศรษฐกิจเส้นใหม่ที่พี่ต๋องได้ข้อมูลมาเนี่ยพอมีมูลบ้างไหมครับพี่ต๋องครับ
ครับก็ต้องเรียนครับว่าด้วยส่วนตัวแล้วนะครับพยายามมองเส้นพหลโยธินมาตั้งแต่สักสี่ห้าปีที่แล้วแล้วนะครับ
อ๋อแหล่มานานแล้ว
ครับเพราะจริงๆถ้าเรามองภาพนะครับกลับไปที่ตั้งแต่ตั้งต้นอนุสาวรีย์ก่อนก็ได้นะครับ
ครับตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยเลย
วิ่งออกมา ใช่ครับนะฮะมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ office building ก็ดีนะฮะ
อืม
อาคารคอนโดมิเนียมก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าย่านที่คนจะให้ความสำคัญจากนี้ไปเนี่ยนะฮะทางด้านของพหลโยธินเนี่ยก็จะถูกจับตามองค่อนข้างเยอะดังนั้นวันนี้พระราชบัญญัติเงินกู้สองล้านล้านก็ดีนะครับที่กำลังถูกสร้างออกมาเพื่อใช้ในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสิบสองเส้นทางนะครับ
ครับ
แล้วก็รถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับมีวางกำหนดเอาไว้ว่าย่านบางซื่อเนี่ยจะถูกกำหนดให้เป็นศูนย์กลางคมนาคมอันใหม่ของย่านพหลโยธิน
ครับ บางซื่อเนี่ยแหละครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับถามว่าทำไมต้องเป็นบางซื่อเนื่องจากที่ดินที่จะใช้ในการพัฒนาเนื่องจากเป็นโครงการที่ใหญ่มากระดับประเทศเนี่ยนะครับจำเป็นต้องใช้ที่ดินแปลงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงย่านบางซื่อเองก็จะถูกออกแบบให้เป็นชุมทางหรือว่าสถานีร่วมที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับของบ้านเรา
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นที่รวมทั้งรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการกำหนดการการใช้ประโยชน์ที่ดินในรัศมีที่รอบศูนย์คมนาคมอันนั้นเนี่ยนะครับว่าต่อไปจะเป็นย่าน
ครับ ครับ
CBD รองลงมานะครับ
ครับ
คำว่า CBD ก็คือย่านใจกลางศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองนะก็คงรองแค่จากสีลมสาทรแล้วก็สุขุมวิทตอนต้นเท่านั้น
อ๋อต่อไปย่านบางซื่อเนี่ยนะฮะจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของประเทศเลยรองจากย่านสีลมสาทรแล้วก็สุขุมวิทตอนต้น
ครับ ครับ ครับ
ถัดมาก็จะเป็นบางซื่อนี่แหละนะครับทีนี้ทำเลโดยรอบของบางซื่อที่พี่ต๋องบอกว่าจะเป็นศูนย์คมนาคมพหลโยธินเนี่ยแถวๆนั้นรอบด้านน่ะพี่ต๋องลองอัปเดตหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ตกลงเชื่อมต่อไปที่ไหนยังไงได้บ้างครับ
ครับก็จะเป็นย่านบางซื่อประชาราษฎร์นะครับแล้วก็หมอชิดถนนกำแพงเพชรวิภาวดีรังสิตบริเวณของปตทสำนักงานใหญ่นะครับ
อืม อ่า
เข้ามาวกกลับมาที่รัชดาภิเษกนะครับแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
ครับ อืม
นะครับนั้นตัดตรงเมเจอร์รัชดินใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วขึ้นไปตามถนนพหลโยธินเนี่ยนะครับเราก็จะมีเส้นเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
นะฮะผ่านย่านยูนิมอลนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปจุดตัดลาดพร้าวรัชดาภิเษกนั่นเอง นะฮะ
อ๋อตกลงตั้งแต่คือนับตั้งแต่บางซื่อประชาราษฎร์
ครับ
หมอชิดกำแพงเพชรวิภาวดีผ่านหน้าปตท
ครับ
มารัชดาแล้วก็มาที่ไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตรงเมเจอร์รัชโยธินนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัดขึ้นมาที่พหลโยธินผ่านเซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
ซ้ายไปตามถนนลาดพร้าวผ่านยูเนียนมอลล์
ครับ
แล้วก็เกิดจะไปถึงจุดตัดลาดพร้าวรัชดาภิเษก
ครับ
นี่จะเป็นย่านศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่ใช่ไหมครับพี่ต๋องครับ
ใช่ครับงั้นจะบอกว่านี่เนี่ยคือย่าน CBD รองจากสีลมเท่านั้นเองนะครับเป็นย่านที่สามารถที่สร้างศูนย์การค้าอาคารสำนักงานนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวด้านลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้พื้นที่ที่รอบนอกนะครับย่านดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกกระจายการก่อสร้างออกมานะครับแต่สิ่งที่เราพบเลยนะครับเมื่อมีทิศทางแบบนั้นแล้วเนี่ยราคาต้นทุนที่ดินต่างๆเนี่ยก็จะถูกปรับราคาสูงขึ้นมากก็จะมีหลายโซนหลายย่านเลยที่มีการปรับตัวของราคาที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้นครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ราคาที่ดินในร รอบๆที่ได้รับอานิสงส์ในการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยขึ้นมาเยอะไหมครับพี่ต๋อง
ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าราคาที่ดินโดยรอบนี่มีการขยับตัวสูงขึ้นเนี่ยทุกๆปี
ครับ
โดยมีการคาดการณ์ว่าใน สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับรูปแบบราคาที่ดินเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณตารางวาละหนึ่งล้านบาททีเดียว
ครับ ราคาที่อีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าจะขยับขึ้นมาตกตารางวาละเป็นล้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเทียบเข้ากับย่าน CBD สีลมณปัจจุบันถูกไหมครับ
ครับ
งั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านสาทรก็ดีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาที่ดินก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อตารางวานะครับ
โอ้น้องๆสีลมสาทรเลย
ใช่ทำเลแรกที่อยากจะเรียนให้ทราบคืออย่างที่ดินร้านจิตโภชนาเก่านะครับ
โอ้โหจิตพัฒนานี่เป็นร้านเก่าแก่ใครก็รู้จักนะฮะ
ภัตตาคารเดิมเลย นะครับซึ่งก็จะมีทางกลุ่มของเมเจอร์นะครับก็พัฒนาเป็นโครงการคอนโดมิเนียมแนวสูงไว้แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันว่าที่ดินตรงพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยพบว่ามีราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณตารางวาละ
อ๋อ
สามแสน บาท
โอ้โหครับ
แล้วก็มาทางฝั่งของพหลโยธินนะฮะที่เป็นที่ตั้งของธนาคารทหารไทยก็ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ตารางวาละ สี่แสน บาทไปแล้ว
โอ้แถวนั้นตารางวาละสี่แสนบาทไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นโซนแถวๆถนนกำแพงเพชรบริเวณผ่านหน้าปตท.สำนักงานใหญ่ไปแล้วฮะราคาที่เนี่ยตกสักเท่าไหร่พี่ต๋อง
ครับ ก็ย่านกำแพงเพชรแล้วก็ถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณปตท.นะครับ
ครับ
ราคาที่ดินอยู่ที่ประมาณแสนห้านะครับถึงสองแสนบาทต่อตารางวา
ครับ
นะครับแล้วก็ย่านทางบางซื่อถนนประชาราษฎร์เองเนี่ยก็อยู่ประมาณประมาณหนึ่งถึงสองแสนต่อตารางวาเช่นกันนะครับ
อืม ครับ
วกกลับไปที่ถนนรัชดาภิเษกตัดกับพหลโยธินเนี่ยนะครับอันนั้นยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นย่านที่ใจกลางธุรกิจจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ
โอ้ เท่าไหร่ครับ
ห้าถึงหกแสน บาทต่อตารางวา
โอ้โหห้าถึงหกแสนบาทต่อตารางวาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ่อหลังๆมาเนี่ยอาคารสูงๆไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานหรือคอนโดมิเนียมเนี่ยขึ้นกันพรึบเลยใช่ไหมฮะแถวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเป็นการสะท้อนการรองรับการขยายตัวและความต้องการไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานหรือว่าที่อยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าไปเปรียบเทียบกับบริเวณใจกลางเมืองอย่างสีลมกับสาทรเนี่ยอันนั้นมันแออัดจนพัฒนาไม่ได้แล้วก็เลยจำเป็นต้องมาขยายในโซนนี้แทนใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ใช่ครับสิ่งที่เราพยายามจะเล่าให้คุณผู้ฟังทราบมาก่อนหน้านี้เราเห็นว่าเส้นรัชดาภิเษกก็ดีที่เราพยายามจะพูดว่าเป็นเส้นธุรกิจสายการเงินในอนาคตจำได้ไหมฮะที่มีตลาดหลักทรัพย์มาขึ้นใหม่มีซุปเปอร์เซ็นทรัลอยู่
ครับ ครับ อ่ารัชดา
มันก็จะลิงก์ต่อไปนี่แหละครับไปแตะทางด้านวิภาวดีทางลาดพร้าวบ้างพหลโยธินบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยโซนที่อยู่ในด้านของพหลโยธินต่อไปก็จะมีโครงการที่เกิดขึ้นเป็นแนวสูงค่อนข้างมาก
อ๋อ ครับ
นะครับแต่สิ่งที่มันจะตามมาก็คือราคาในการที่จะซื้อขายกันนั่นเอง
มันก็จะสูงตามไปด้วย
นะครับก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง แสนบาทต่อตารางเมตร
อือหือ
เพราะฉะนั้นจะหาคอนโดราคาถูกเนี่ยค่อนข้างจะยากและในอนาคตนะครับ
ครับ ครับพี่ต๋องครับแล้วสำหรับถ้าเกิดว่าจะมาขอสินเชื่อนะเพื่อจะซื้อคอนโดในโซนที่พี่ต๋องว่าว่ากำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่ของกรุงเทพเนี่ยมาคุยกับกสิกรในช่วงนี้เนี่ยจะมีอะไรเป็นแต้มต่อพิเศษบ้างไหมครับพี่ต๋อง
ครับก็มีทั้งอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับในโครงการที่ทางธนาคารกสิกรไทยร่วมมือกับบรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ
บตท
ใช่ครับนะครับก็ร่วมร่วมมือกันจัดทำโครงการใครที่อยากจะอยากจะมีบ้านอยากจะมีคอนโดก็เข้ามา ใช้สินเชื่อในโครงการดังกล่าวได้นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะสิทธิพิเศษนะครับถ้าท่านยื่นกู้ตั้งแต่วันที่สิบสี่ธันวานะครับห้าหกเนี่ยจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีห้าเจ็ดนะครับ
ครับ
และต้องจดจำนองภายในวันที่สิบห้าเมษายนนะฮะ
อืม
แล้วก็ทำประกันตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดเนี่ยท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษทางด้านอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็หากท่านได้รับวงเงินอนุมัติตั้งแต่สามล้านบาทขึ้นไปท่านก็จะได้รับกระเป๋านะฮะที่เราได้ออกแบบพิเศษนะครับที่เราเรียกว่า
ครับ ครับ
K-Home SmileClub Line Luggage นะครับ
ครับ
เป็นกระเป๋าที่มีการเอารูปของสติ๊กเกอร์ไลน์นะฮะมาออกแบบพิเศษให้เป็นรุ่น
อืม ครับ
limited นะครับมูลค่าเนี่ยถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เกือบ ห้าพัน บาทเลย
ใช่ครับ
กระเป๋าใบใหญ่ไหมพี่ต๋อง
ใบใหญ่ครับเป็นกระเป๋าที่สามารถไปเดินทางได้พักได้สักสามวันสองคืนอย่างเงี้ยได้เลยสบาย
ครับ แต่ว่าต้องทำตามเงื่อนไขที่ว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไปที่กสิกรไทยไปบอกว่าขอสินเชื่อบ้านโครงการความร่วมมือระหว่างบตท.กับกสิกรไทยนะระหว่างช่วงนี้แหละครับจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้า
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต้องจดจำนองภายในสิบห้าเมษายนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็สมัครประกันชีวิตพิทักษ์สินโฮมตามที่ธนาคารได้กำหนดเงื่อนไขไว้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือว่าวงเงินอนุมัติเนี่ยก็ตั้งแต่สามล้านขึ้นไปด้วย
ครับ
ก็จะมีโอกาสลุ้นรับกระเป๋า K-Home SmileClub Line มูลค่าเกือบ ห้าพัน บาทใบนี้นะครับ
ใช่ครับ
สอบถามเพิ่มเติมที่ไหนครับพี่ต๋องครับ
สอบถามได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ
ครับ
หรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่ K Contact Center นะครับ ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้า นะครับหรือ
ครับ
ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท ask k bank dot com slash k home smile ครับครับ
ครับในฐานะตัวแทนของสินเชื่อบ้านกสิกรไทยเรียนเชิญพี่ต๋องอำนวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ฟังหน่อยครับ
ครับก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะตลอดปีใหม่นี้และก็ทุกๆปีด้วยไม่ใช่เฉพาะปีห้าเจ็ดนะครับ
ครับและในฐานะตัวแทนคนฟังนะครับก็ขอให้ความสุขนั้นกลับไปที่พี่ต๋องกับครอบครัวแล้วก็พนักงานของเครือธนาคารกสิกรไทยทุกคนด้วยนะครับทานซีฟู้ดให้อร่อยนะครับพี่ต๋องครับ
ครับขอบพระคุณนะครับ
นะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ต๋อง
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ฟังครับพี่ต๋องครับคุณอลงกตบุญมาสุขท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับมาคุยให้เราฟังในช่วงนี้แล้วก็ฝากถึงเรื่องของการกู้บ้านในโครงการบตท.กับ เคแบงค์ นะครับมีโอกาสที่จะรับกระเป๋าลายด้วยโดยกู้สินเชื่อบ้านกสิกรไทยในโครงการความร่วมมือระหว่างบตท.ธนาคารกสิกรไทยตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี ห้าเจ็ด แล้วก็จดจำนองภายใน สิบห้า เมษายนนะครับแล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดเนี่ยถ้าวงเงินอนุมัติตั้งแต่ สาม ล้านบาทขึ้นไปรับฟรีกระเป๋า K-Home SmileClub Line มูลค่าเกือบ ห้าพัน บาทไปเลยนะครับสอบถามเพิ่มเติมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง แปด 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 แล้วกด ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เค แบงก์ ดอท คอม สแลช เค Home Smile Club นะครับ ปิดท้ายในช่วงนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ทางปตท.จำกัดมหาชนฝากมานะครับ ปตท.เนี่ยทุ่มงบสร้างระบบความปลอดภัยรถขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมรับช่วงปีใหม่เลยครับ คุณสรันรังคสิริประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเปิดเผยถึงแผนบริหารจัดการความปลอดภัยการขนส่งทางรถยนต์ของปตท.รับปีใหม่ ปตท.เนี่ยจะดำเนินการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี บนรถขนส่งทั่วประเทศ พร้อมห้องควบคุมระบบ จี พี เอส แล้วก็จะมีการอบรมการขับขี่เชิงป้องกัน ให้แก่พนักงานขับรถขนส่งผลิตภัณฑ์ทั่วประเทศ โดยใช้งบประมาณในการดำเนินการรวมแล้วกว่า หกสิบ ล้านบาทนะครับ โดยเฉพาะแผนการจัดสร้างและบริการจุดจอดพักรถให้เป็นมาตรฐานสากลบนถนนสายหลักทั่วประเทศในปี ห้าเจ็ด เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการรถขนส่งในกลุ่มปตท.ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการขนส่งให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็ขอแสดงความชื่นชมปตท.จำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เราจะพักกันครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทัน ทุกเกมการเงินกันต่อครับ ช่วง Lifestyle Banking การเงินเรื่องง่ายใกล้ตัว สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 รายการ Money Shot สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริการทุกระดับประทับใจ ศูนย์ สอง แปด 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 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน
คุณครับ คุณชอบ Khome SmileClub บริการเสริมจากสินเชื่อบ้านกสิกรไทยตรงไหนครับ
อ๋อ ก็ชอบตรงที่มีปัญหาเรื่องบ้านอะไรๆก็โทรสอบถามได้ค่ะ อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ น้ำไม่ไหลไฟดับแม่บ้านลา หาคนสวนกำจัดปลวก
นี่แหละครับ สารพัดปัญหาเรื่องบ้านที่เราพร้อมช่วยคุณ หนึ่งในสิ่งดีๆ ที่เต็มใจให้ทั้งก่อนและหลังกู้บ้าน Khome SmileClub ดูแลทั้งบ้าน ดูแลทั้งคุณ โทร ศูนย์ สอง แปด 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 กด ห้าหนึ่งเจ็ด